สวัสดีค่ะพี่น้องมาจากกินข้าวแลงจ้ะพี่น้องจ๋า แนวกิน กุ้งดองซีอิ๊วอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตำข้าวปุ้น อันนี้เป็น ผัดกะหล่ำ ใส่สามชั้นอันนี้จะเลาะหนัง เลาะหนังมันออก เหลือไว้แต่มันตรงหนังมันแข็งๆน่ะเลาะออก ผัดใส่กะหล่ำปี ผัดกะปิ ผัดกะปิ กะหล่ำสามชั้น จะสิตั้งชื่อว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง นี่ เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวโอ้ข้าวข่อยคือหลายแท้ สุดยอดว่ะ กุ้งดอง กุ้งดองกุ้งดองพี่น้องกุ้งดอง หมักถั่วพูงามๆพี่น้อง สดๆเลยถั่วพู กินข้าวห้องท้องก่อน มันสิแสบท้อง มาเด้อจ้า อืม อืม อร่อย ผัดเอาเองผัดหวานๆเค็มๆ อืม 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 แซ่บ ลองมึง อันนี้ดองไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะ อุ้ย นี่เนาะอืม เฮ็ดเหี้ยแท้ มาจ้ะ อืม อืมแบบ คือน้ำดองตัวนี้มันได้ พี่น้อง คือมันได้อะ ยังไงก็แซ่บ หมักถั่วพู ซอสใส่กับข้าวปุ้นพี่น้อง อืม ทำยังไงลูกอืมบุญ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม ตำข้าวปุ้นก็แซ่บ อืม กุ้งดองกระแซ่บ ใส่กระเทียม หลายๆเลย พี่น้อง มาจ้ะ อืม มาจ้ะพี่น้องมากินกัน